ปูม้าเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำเศรษฐกิจสำคัญที่คนไทยและต่างชาตินิยมบริโภค ทำให้มีการจับปูม้าที่ยังโตไม่เต็มที่ขึ้นมาจำนวนมาก คณะรัฐมนตรีจึงได้เห็นชอบการขยายผลธนาคารปูม้าในชุมชนรอบอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรปูม้าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ได้รับมอบหมายตามมติคณะรัฐมนตรีให้เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆสถาบันการศึกษาในการดำเนินโครงการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยโดยมอบหมายให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังรับผิดชอบดำเนินการในสองจังหวัดคือจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิกิตพินรับรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังกล่าวว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมามทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรังได้ขับเคลื่อนโครงการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยตามมติครม.มาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัจจุบันมีธนาคารปูม้าในพื้นที่มากถึง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งใน เก้า อำเภอติดชายทะเลของจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่และเกิดศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าอีก สิบสี่ แห่ง
โครงการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นเนี่ยมีการ kick off ในส่วนของโครงการธนาคารปูม้าครั้งแรกของประเทศไทยที่จังหวัดตรังที่บ้านน้ำราบที่อำเภอกันตังนะครับหลังจากนั้นสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับหรือว่าวชเนี่ยมีการสนับสนุนงบประมาณให้มหาลัยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายฝั่งและก็เครือข่ายได้ดำเนินการทำธนาคารปูม้าทั่วประเทศเนี่ยห้าร้อยกว่าชุมชนซึ่งมทรศรีวิชัยวิเกียรติตรังโดยผมเป็นหัวหน้าโครงการณขณะนั้นนะครับก็ได้รับมอบหมายจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวชนะครับให้ดูแลโครงการธนาคารปูม้าสองจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดตรังและกระบี่ตอนนี้มีธนาคารปูม้าเจ็ดสิบเจ็ดแห่งแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้เนี่ยสิบสี่แห่งนะครับ
นอกจากนี้ยังได้ขยายผลสู่การทำธนาคารปูม้าแบบยั่งยืนและการทำธนาคารปูม้าเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนในพื้นที่จังหวัดตรังและกระบี่ตามแนวทาง บี ซี จี Economy Model โดยทางมหาวิทยาลัยได้ถ่ายทอดองค์ความรู้พร้อมส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปูม้านำร่องที่เกาะสุกรจังหวัดตรังรวมถึงการทำเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับธนาคารปูม้าก่อนขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆ
เริ่มที่เกาะสุกรก่อนมีการทำธนาคารปูม้าตามแนวทาง บี ซี จี Economy Model นะครับทางมหาลัยเนี่ยก็ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำจ้อปูม้าเกาะสุกรณขณะนั้นนะครับมีการทำเส้นทางท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับธนาคารปูม้านะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้หลังจากนั้นนะครับก็ไปขยับต่อที่เกาะลิบงนะครับก็ไปขยายผลต่อเหมือนกันในส่วนของการทำเส้นทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ขยับต่อไปยังพื้นที่เกาะปูเกาะจำที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ในขณะนี้ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีกลุ่มใหม่ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามาขยับเกี่ยวกับเมนูปูม้าด้วยนะครับที่เกาะปูและก็เกาะสกอนนะครับ
ทั้งนี้โครงการธนาคารปูม้าเป็นการใช้ประโยชน์และบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างยั่งยืนเพื่อให้ทรัพยากรปูม้าฟื้นฟูกลับสู่ความสมบูรณ์รวมถึงปรับปรุงแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมทุกมิติด้านการพัฒนาช่วยเพิ่มรายได้แก้ปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คนในชุมชนรวมถึงสร้างความยั่งยืนของท้องทะเลไทยให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตด้วยยยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงาน